สองลเอะเป่งตุกลงครับี่ระเป่งกลงนี้สองด้วงาะว่าเป่งเสือตัาไว้อย่างแล้วไว้นี่พวกบรรดาส่วนมายึดเป็นอย่างเท่าน,นี้รแล้ว่าซอยส่วนใดส่วนหนึ่งกันเป็นกงส,ลงสไลด์เราใส่อย่างใส่ดีบรรดาเส้นเลือดฟอยส์เส้นเลือดเท่านั้นเหรอบางเต่าคนเจ็บเข้ามาเข้ามาในนี้เลือดเจียกเกียกอยอู่เต็มเลยเอาก็ะจำเป็นแต่ตรงเลาวมันนี้ เห็นป่มันตรงนี้นั่นถึงสั้นมันตรงนี้สองบงเถื่อมันขาดแต่มันขาดได้นี้มันสนี้ก็ออกสนิ้ก็ออกนะใช้ในนัดสุดของมันหลังจากเป็นกลุ่มก็เป็นสื่อนะเนาแต่วันนี้สุดเขาสีนิษแท้อันที่หนึ่งตัวที่เขาเคยว่าออกกันอันนอี้อันนี้เขาเอิ่อนเ่ยพวกไอ้กุยเป็นบอลในกลุ่มเขาเขียนไว้เดี๋ยวเห็นป่ะ เป็นภาษาอังกฤษเอนเนี่ยส่วนมันที่ต่างใช่ปะปากใช่ปะตัวนี้เางนี้กอะไรเขามันยกอะไรบอเลกาบอเลียาวเลยบอเยาวคือแปลงธรรมดาใช่ปะคือเขาเอิ่นแปลงกลงแปลงสื่อกี่นี่ฮมันสียาวพี่เใช่ปะคืออันนี้บอเลียาวเใช่ปะเนาะเอื่อหนึ่งตัวนี้เป็นตัวใส่ตัวจับเข็มยิบเนาะซื้อมาใส่ตัวอื่นก็ไม่ได้ซื้อมาใส่หลีก็ไม่ได้บันทึกนี่ใช่ปะเนาะ เข้าใจแน่นั้นเนาะอันสองเลยมีตัดมีดตัดได้ขม mm. รมดาวตัวเป็นนี้ mm. เห็นไหมเบอร์อหนึ่งจะเป็นปลายปูนี้เห็นไหมเบอร์อหนึ่งจะเป็นปลายแหลมเขาคอยสอดลงเนาะเขาคอยสอดไปท่าี้ mm. เห็นไหมอันสิเป็นแน่นั้น mm. เนาะเดี๋ยวโบวเป็นที่เอาตัวนี้สอดสอดตัวนี้กับบัตรถืหากวังเกิดกันกรณีจำเป็นเห็นได้เพราะว่าสดุบเด็กนลอยมันยังคำมันขั้เมาสอดอบแหวนไปแทงของเขา บาดเขาคันว่าเฮ้ยตัวนี้ต้องระวังเลยเนาะไปแทงบาดเขาทีนะะน่นี่ตัวนั้นใช่เขาเคยเห็ีเขาเคยนะมันก็นแล้วมันสามมาอ๋อดิสเก้ดิสเก้เกนี่กระสีมีสองสองแบบคือพวกเจ้าเฮียนในพยาบาลมาันจะมีสองแบบเห็นวะตัวนี้มันจะมีมีแขวเห็นวตัวบิมีแขวหันสซ้า,า,ายมันจะเอาใสา่เอาใส่จับคอมเป็เห็นวะใส่แบบอะไรซัมมี่ฮะ เห็นบอกใบเสิร์ฟเขื่อนแต่ตัวมิคเคิลนี่เขาเจะเอาไว้ไปจับเวลาเท่านิบเนาะพอเป็นยงเวลาเท่านิบแล้วเขาจับมันสองในกัรมันสึยูก็คือตัวมิคเคิลเขาจับไปมัตสอยู่เนี่ยเห็นไหมไหมเนาะเป็นบอเนาะมัตสึเป็นอะไรนะอันนี้มันอันนี้เป็นอุปกรณ์ของมันอันนี้อาจารย์ว่าสะโพกแต่ตัวสุดที่นี้เบรคเรื่องอนามัยเรื่องยังกระสุนเล้ว เนาะอาจารย์บอกว่าก็แล้วบอกว่าขึ้นซะเฮาว่าเสียอนามัยในอะไรในเฮาว่ากันแล้วพวกเจ้าก็ได้เฮียนแล้วเฮาว่าจอนเอาตัวนะเนาะอันสองคือเฮาว่ากันอยู่นี่ได้บ่ะยืนนี่เราเลือกอาจารย์เลือกคือเอาไว้เอาไว้เอาไว้ยิบนอกคนเนี่ยมันจะเป็นเข็มเรียมเนี่ยมันบอกอยู่นี้พวกเจ้าอ่านอยู่บ่ะมันบอกอยู่มันบอกวัน น้องสักใบมันเช็ดดีนอกเขม่าเนาะเขม่ามันยู่นอกด่ไม้ไม่เบอร์อะไอย่างนี้มันบอกสองศูนย์นี่มันอยู่ประมาณนี้เขม่มเหลี่ยมมันบอกอย่น้เข็มเหลี่ยมเนบ่างีเบอนนี้องใสยิบนอกมันก็บอรใส

ทุกขันต้นหรือไผไไ,ไต่การน่นะอาเสื้องอนะกเจาทุกอย่างคือแค่เนะเวลาอเอาสิยิบเอาะไม่แร้วเอาะไม่เร้วเขาจะเอาฝาปองขปพ,พืจันบแ้แต่นี่เป็นอย่างพวกขกพึ่งพวกพึ่งกันยิบที่ซื้อเมื่กี้ซีซ่าเวลาตื่นขนต่ันต้นเดเ้ันเซ็งมีบ้างเถอเนาะันนีเขาว่ากันการจับไห่ยิบอัราาจับ พองเอกวีเป็นป่เาว่ากันอันที่หนึ่งเห็นว่ะคืออาจารย์นี่หนึ่งหนึ่งเห็นว่ะหนึ่งสมนี่ก็นหน่อยหรอกไอ้ที่จับเนี่เอคมแหงมันจะบวกคือกันหนึ่งสองแหงเคยมีจะเถือคุมได้เาะสลายหนึ่งสามกับหนึ่งสเอาใส่คือาจารย์มาใส่หนึ่งสีแต่นี่อยู่ที่สองเป็นตัวประคับประคองเห็นว่า ตัวประคับประคองเวลาเาทงเห็นป่ะอ๋อมันตัวจี้อยู่นี้อยู่ที่สองโหมนที่แน่นี่อีกมาคนแน่นี่แตนวิเห็นป่ะมันต้องเป็นแน่นี่ห้าครึ่งเลยเ้าประคับประคองในเส้นทางโดยการเงินโคองตัวของเงินเข็มมาดอ๋อขันจับในนี้เนาะอันนี้ลักการคันจับมันยิบอ่านการจับเพราไอ้ควยวันนี้ลักการคันจับมันยิบคือกัน เขาออกมาเขาออกกันแล้วปลาตัวหน,นหนึ่งส่วน,นหนึ่งส่วนสามมาทั้งคนถะหมนึ่งสนสามมาทั้งคนก็ะดูประมาณ,มาณสองหาสามเขียวประมาณเนาะสองหาสามเขยวขึ้นกระผูห้อหนักนลยอืมนี่ทุกทเือให้มันสุดเขียวของมันเห็นว เลยระวังเขาเวลาเขาข่มอย่าไปดีบโตการนคมต,ตัวดีโตลดดีเลยนี่เนาะอันนี้มันรักการเห็นบ่ในการนันจับเนาะบันนี้ทุกเทือยเห็นบหมว่าคันเทาว่านั้นเนาะเขาต้องม้วนเห็นไหมไม่ยิบอีกเขาเมื่เวานนี้แล้วเห็นบ่บ่เป็นหนังเดียวนี่เห็นไ,ไห,นนหนนนนนนต้องให้อยู่นั่นนี่เสมอหรือว่าคันเท้ามีานะ ข่าสังโป่งนะครับโป่ง,ปงคือง่ายครับโปุงเสน่ห์โหลดไปได้มเห็นหรอาะมันจะเป็นนั่นละเนี่ยวันนี้การจับดิสเก้คือกันทุกเคื่อจับดิสเก้จับไข่คือให้กรับเอาจับดิเห็นปะโมเมนต์ที่เอาอนไน,นี่เลยนี่เลยบางคนเอาอนไนี่นี่บอกน,าจ,น,า,นาจะมีน่าจมุยเห็นอยู่เนาะคันบอกไป่บางเครืองหลอกบางเฉลี่ยเช่น ทุกเตือนหี่บอกนี่เวลาสุยิบมาต้องจับทั้งในคือกันทั้งนอกคือกันอย่างทั้งในนี่สลายกันคือพวกลำไส้คือพวกนี้ข้าวโพแท้ทิสเก็ตเขวเลยเห็นบ่มันเสียด้นซอดกันพวกลำไส้พวกอะไรคือพวกแกรมซีนนี่ก็ยังพอได้อยู่อันทุกแค่สลายทั้งในเลยคือพวกล้ำใส่ข้าวซีเมนต์ใส่โตโบมิเขียว ทุกเถือเขาเท่านี้บอกเนี่ยเขาต้องจับเนาะพะว่าเป็นหนังถึงจับนี่หนึ่งให้มัดเค็งสองมาบางเถือเขาเคยวบากันเห็นบอกเขาเคยว่ากันในไหนต้องให้มันสากขันเจ้าสีกจะเจ้าศีรดนี่บอกนี่เห็นบอกขันเจ้าบสากเจ้ากระตักนี่มันก็บเขาเห็นบอกขึ้นปุ่มเขาว่ากัน กันใช้ภาษาเดี๋ยวเขาจะยขึ้นมากภาษาเห็นบ่น้ำใจังสีเขาง่ายเห็นบ่มันจะเป็นได้นี่บางคนครูนั่นก็เขาพักบัตรเดียวเลย่นีเห็นบ่มันจะเป็นลักษณานี้มันยาก มันบทศาเห็นไหมบูาา้ศึกษาคนยากน,นี่มันต้องได้เห็นแบบนี้คั้นยนิบแบบนี้ก็ยิบพวงแซมบางคนกันแน,น่ยิบในนี้เลยมันกับบม,มัดเลยก็ได้เห็นบ่กแต่ทุกเรือระยะห่างของตัวนี้ครับตัวนี้ไห้มันเสมอกันประมาณศูนย์จุดห่าเนะหานะะหนึ่งหรือสองมิลเอนประมาณนี้เห็นบอก มันจะเสม,มอกอารนี่วะเบอร์นี่เบอร์นี้ตัวน,นี้คือกันตัวน,นี้ก็เสมอกันมันจะงามเนาะอีกแบบนึงเนาะถ้าว่าจะให้มันละเอียดตืมบางคนถนัดเลยก็ได้แต่มันจะโปรงโป่ปขึ้นมาในนี้แด้ววันนี้ถมัดเท่านี้ต้องได้เพลงนีง่ราคามนัดกันคืออาจารย์หนุอนอาจารย์มังยิบขึ้นในนี้แบบนี้เพื่อให้แค่ม,มันจูกันดี and เด็กเชียงเนาะเห็นะเจ็เดอันนี้เห็นบ่เจ็ดอันนี้เลยกระมัดนี่เลยง่ายเห็นบ่บัดน,นี้เนาะหลักการคือจอนันวาคินิเขาเกี่ยวดีนะเห็นปะเนี่ยเกี่ยวนี่บัดน,นี้ขันสองบาทนี่ขันผู้ชนัดะพื้นถิ็นได้บัดเวลาเาดึงมันสิหลอกเนาะ ขันบาทเดี่ยวนี่มัมีปัญหาขัน่าทุกเทือเอาเอาดึงมาเอาดึงไปตามรวงมันก่อนเดี๋ดึงไปตามรวงมันก่อนให้มันเนียนเห็นไหมเนียนเสาร์หาจากได้เฮาสีว่างเนื้ออยู่เบื้องใด้เขียนข่าวกันเขาน่าจะวางเนื้ออยู่เบื้องนี่เฮากระจึงตัวนี้ไว้นี่เฮากระดิงมันเห็นไหมเกือบมันอยู่ขางนี้เลยเห็นไหมเนื้อเนาะมันจะเป็นในนั้นเดี๋ยวก็ หลอกไว้คะแนนแน่นเนอ้อเทมิดนี่เถอที่สองเธอที่สามผู้ชัเป็นแน่นเห็นว่ามันหลอกกันซื่อเห็นว่าแต่ธมร,รมดายิบนอกนี่เขาอาณาตำสุดก็ให้ได้สามเน้อสามเถื่อห้องมัดอย่างาเงนาะ,นะมันจะเป็นเนืน้อั่นมันนี้ตัดคือกันนี่เห็นว่าตัดนี่ก็เป็นสิตัดเอาในนี้ใก,กล้ใช่เนื่นต้องเบึง่งระยะห่างของมันเท่าไหร่เห็นว่า เท่ประมาณจํานี้ก็ได้เห็นบ่ครับครับทั้บ่จําเป็นว่าสิเอา่นันดอกเห็นบ่า 2. หรือ1เส้นนีเห็นบ่นะสิเป็นในนั้นทุกเื่อเฮาต้องได้เหียงเ้1เพื่อให้คมบนีไม้เฮาเห็นยาหาของมันแท้เฮาปกติเฮาิแบบนี้เนาะ วันนี้เล็กกรณีคือจานแววในกรณีเขายิบพวกนังหัวหรือว่านิบหามเลือดคือจานแวาหรือเลือดออกหรือเขาหนีเขาหนีเขาก็ะตินิบเขากระนิบหามเลือดทั้งนี้แบบใดพวกอีกหันเห็นว่า ยิบพวงอีกนะันาตากตั้งบาทที่หนึ่งนี่เนาะยิบหัวคือการยิบหนังหัวสลายคนก็นมายิบตัวนี้นี่เนาะนี่แสดงว่าเขายิบสองบาทเขาจังหวะหมัด สิเปนพวงอีกนี่นเาสิวางเนอไว้งไดก็ได้นี้กักันนี่นดึงไปตามรวงนียสมมติว่าเาจะวางไว้ง้งนีกเขาดึงันี้กับเรานี่นอเนี้ยาือตัดเราตัด

โซนนันน่ะลายละการพัดไม่ยิบย่องหมอเพี้ยนคอยซอยเขาเอ้าไหเด็ดเลยลุย